เครื่องรางนำโชค เสริมดวงการเงิน เรียกทรัพย์ เรียกเงิน พกไว้มีแต่เฮง สวัสดีท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน เครื่องรางนำโชค เสริมดวงการเงิน เรียกทรัพย์ เรียกเงิน พกไว้ มีแต่เฮง ท่านผู้ฟังคะ ไม่ว่าจะยุคไหน สมัยไหน เชื่อว่าหลายๆท่านก็ต้องอยากรวย อยากมีกินมีใช้ แบบไม่ลำบากใช่ไหมคะ แต่นอกจากการทำมาหากิน ด้วยอาชีพสุจริตตามปกติแล้ว ความหวังเรื่องโชคลาภ ลาภลอย และความสำเร็จด้านการเงิน ก็มักจะมาพร้อมกับความเชื่อ เรื่องดวงเสมอ หลายคนจึงเสาะหา เครื่องรางนำโชคด้านการเงิน มาพกไว้ติดตัวให้อุ่นใจ วันนี้จึงขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ เครื่องรางนำโชค เรียกทรัพย์ โชคลาภ เงินทอง ให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันนะคะ เครื่องรางนำโชค เรียกทรัพย์ เรียกเงิน พกไว้ มีแต่เฮง หนึ่ง พระปิดตา พระปิดตา ถือเป็นวัตถุมงคลนำโชคของไทย ที่เหล่าเซียนพระรู้จักกันดี เพราะมีพระพุทธคุณที่แตกต่างจากพระองค์อื่นๆค่ะ โดยพระปิดตาจะมีลักษณะเป็นพระยกมือขึ้นปิดหน้า สื่อถึงการปิดกั้นกิเลส ไม่รับรู้เรื่องราวความวุ่นวายจากภายนอก และไม่ถูกกระตุ้นด้วยสิ่งยั่วยวนต่างๆ เชื่อกันว่า หากใครบูชา จะช่วยปกป้องภัยอันตราย แคล้วคลาดจากสิ่งร้ายๆ และยังช่วยนำโชคด้านการเงิน การงาน และเมตตามหานิยมอีกด้วยค่ะ สอง ต่อเงินต่อทอง เมื่อพูดถึงเครื่องรางโชคลาภ เงินทองแล้วล่ะก็ ต่อเงินต่อทอง ก็เป็นเครื่องรางที่หลายคนนึกถึงแน่นอนค่ะ เพราะนี่คือเครื่องรางที่หลายคนเชื่อว่า ช่วยนำโชคด้านการเงิน ทำงานหรือธุรกิจค้าขายอะไร ก็ช่วยดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ ช่วยต่อยอดเงินและทอง หากค้าขายก็จะขายดีมีกำไร สามารถบูชาได้ ทั้งรูปแบบตะกรุด สร้อยข้อมือ และจี้ห้อยคอก็ได้ค่ะ โดยมีความเชื่อว่าการบูชาต่อเงินต่อทองครั้งแรก หรือการนำเข้าบ้านครั้งแรก ต้องใช้ดอกไม้เจ็ดสี เจ็ดดอก เทียนเจ็ดเล่ม และธูปเจ็ดดอก จัดใส่พาน จากนั้นนำต่อเงินต่อทองวางบนพานนั้น พร้อมกล่าวบทสวดบูชา ด้วยการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลิติ อะระหัง สุสินะโส นะโมพุทธายะ เสร็จแล้วให้อธิษฐานขอพรตามที่ปรารถนาค่ะ สาม ตะกรุดสาลิกามหาลาภ สำหรับเครื่องรางนำโชคชิ้นนี้นั้น เป็นความเชื่อที่มาจากทางล้านนาโบราณ โดยเกจิอาจารย์จะทำการปลุกเสกตะกรุดสาลิกา ให้มีพุทธคุณนำโชคด้านเงินทอง ช่วยเรียกทรัพย์ เรียกโชค โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจการค้า หรือทำงานที่ต้องเจรจาพูดคุย จะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น มีความสำเร็จด้านการเจรจา เครื่องรางชิ้นนี้จึงได้รับความนิยมในหมู่คนที่ทำมาค้าขาย วิทยากร พิธีกร นักพูด หรือพนักงานขาย สามารถบูชาได้ โดยการสวดคาถาบูชาตะกรุดสาลิกามหาลาภ โดยการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวบทสวดตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิสาลิกานัง ปิยังมะมะ สาลิกาลาโภ ภะวันตุเม ให้สวดจำนวนเจ็ดจบนะคะ สี่ เทพทันใจ เทพทันใจเป็นเทพที่คนไทยเชื่อกันว่า หากได้บูชาแล้ว จะช่วยเสริมดวงให้ชีวิต ประสบความสุข ความสำเร็จ ทำงานได้ราบรื่น อีกทั้งยังเสริมดวง โชคลาภ และการเงิน โดยเป็นความเชื่อที่แพร่มาจากฝั่งเมียนมาค่ะ สามารถบูชาโดยตั้งองค์เทพทันใจไว้ที่บ้าน หรือพกเป็นเครื่องรางนำโชค ติดตัวก็ได้นะคะ ส่วนวิธีบูชา ให้ใช้ดอกไม้ กล้วยนาค มะพร้าวน้ำหอม ธนบัตรอะไรก็ได้ สองใบ ผ้าคล้องคอ และร่มฉัตรกระดาษ ส่วนของที่ห้ามนำมาถวาย คือเนื้อสัตว์ และสามารถไหว้ได้เลย โดยไม่ต้องจุดธูปเทียนค่ะ ห้า น้ำเต้าเงิน น้ำเต้าทอง สำหรับคนที่ทำมาค้าขายนั้น ถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชค ด้านการเงิน ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นั่นก็คือ น้ำเต้าเงิน น้ำเต้าทอง มีลักษณะเป็นน้ำเต้าคู่ สีเงินและสีทอง มีหลายขนาด ทั้งขนาดใหญ่ สำหรับแขวนในร้านหรือในบ้าน ไปจนถึงขนาดเล็ก ที่สามารถแขวนในรถ หรือพกติดตัวได้ค่ะ เชื่อกันว่าหากพกน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทอง จะช่วยเสริมดวงโชคลาภ โดยเฉพาะสำหรับคนทำธุรกิจการค้า ช่วยเรียกลูกค้า และยังช่วยเรื่องสุขภาพอีกด้วยค่ะ ส่วนการบูชา สามารถทำได้โดยการตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยบทสวดหัวใจพาหุง ตามนี้ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ให้สวดทั้งหมดเก้าจบนะคะ หก ไซดักทรัพย์ ไซเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินของคนไทย ทั่วทุกภาค มานับตั้งแต่สมัยโบราณ โดยคนไทยเราจะใช้ไซในการดักปลา เครื่องรางนำโชคอย่างไซดักทรัพย์ จึงสื่อถึงการดักโชค ดักลาภ ช่วยดักเงินทองไม่ให้รั่วไหล นำมาแต่ความสงบร่มเย็นของคนที่อยู่อาศัยในบ้าน โดยผู้บูชาสามารถแขวนไทรดักทรัพย์ไว้บนเพดานห้อง บริเวณที่มีแสงสว่างส่องถึงก็ได้ค่ะ หรือจะบูชาไทรขนาดเล็กที่แขวนไว้หน้ารถก็ได้ โดยมีข้อห้ามในการบูชาคือ ห้ามแขวนไว้ในมุมอับ และหันหลังให้ประตู ส่วนคาถาในการบูชาก็คือ อุอากะสะ หรือคาถาหัวใจเศรษฐี โดยให้สวดสามหรือเก้าครั้งค่ะ เจ็ด หินไหมทอง หินไหมทองเป็นเครื่องรางนำโชคจากธรรมชาติตามความเชื่อของคนไทย และแม้แต่ชาวตะวันตกนั้นก็เชื่อว่า หินชนิดนี้มีลักษณะเป็นมงคล เพราะมีลักษณะเป็นผลึกใส และมีเส้นไหมสีทอง กระจายอยู่ในเนื้อหิน หากใครพกไว้จะช่วยนำโชคเรื่องการเงิน เสริมดวงโชคลาภ และความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ หากทำกิจการหรือการค้า ก็จะเจริญรุ่งเรือง ส่วนความเชื่อเรื่องพลังจากหิน ยังเชื่อกันว่า หินไหมทอง ช่วยขจัดพลังงานด้านลบ และมีคุณสมบัติ ช่วยปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่พกพา ให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยค่ะ ในปัจจุบันนิยมนำหินไหมทอง มาทำเป็นกำไล สร้อยคอ หรือต่างหู เพื่อให้พกติดตัวได้สะดวก และมีความสวยงามไปในตัวด้วยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ฟัง สำหรับใครที่อยากรู้ว่า เครื่องรางเรียกโชคลาภ เงินทอง ที่คนไทยนิยมมีอะไรบ้างนั้น ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม การพกเครื่องรางนำโชค ก็เป็นความเชื่อของไทย และทั่วโลกมาตั้งแต่โบราณ เครื่องรางนั้น ช่วยเสริมพลังความมั่นใจ และทำให้เราอุ่นใจ แต่สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ แบบจับต้องได้จริงก็คือ การทำมาหากิน ด้วยความขยัน รู้จักแบ่งเงินเก็บออม และมีความประหยัดอดทน ไม่สร้างหนี้ถ้าไม่จำเป็น รวมถึงต้องรู้จักบริหารหนี้ให้ดี เท่านี้ ท่านก็จะสามารถประสบความสำเร็จด้านการเงินได้แล้วค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยนะคะ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟัง ที่ติดตามรับฟังจนจบ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ